สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ วันนี้เราไปอยู่กันกับ Sakura high มันเป็น map แนว roleplay โรงเรียนอะ จริงๆ roleplay โรงเรียนเราบอกมันเยอะนะ มีประมาณสักโอ้ไม่ได้สองเกมอะมีมากกว่าสองเกมด้วย แต่ที่เด่นๆอาจจะมีแค่ไม่กี่เกม หนึ่งในเกมในเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ เป็น map โรงเรียนสไตล์ญี่ปุ่น และน่าจะเป็น map แรกเลยด้วยที่ เป็น map แนวอนิเมะแล้วติดโผใน Bloxy ปกติ เราบอกจะไม่เอาพวก map ญี่ปุ่นมาเข้าใน Bloxy ใช่ไหม โดย map นี้นี่เนี่ยติดรางวัลเรื่อง จี ยู ไอ เดี๋ยวมาดูว่า จี ไอ เป็นยังไง ไปไหนดี มีเป็นนักเรียนเป็นครูเป็นครูเป็นครูจำกัดเก้าคนด้วย <laughs> ทำไมต้องจำกัดครูขนาดนั้น ปีไหนปีปีสามอะ แล้วโหอ่านไม่ออก คือเป็นคือถ้าใครสงสัยว่าทำไมมุมกล้องมีมันบังคับเยอะนะมันบังคับให้เป็นอย่างนี้ อารมณ์เหมือนเราเล่นเกมพวก แค่ว่าเกม อาร์ พี จี อ่ะ มีแถบวิ่งด้วย ก็มีโทรศัพท์ตรงนี้ เหมือนแมซิเหมือนวิเคิลแมซิตี้อ่ะ ไม่มีกล้องด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย photo เวิร์หมดได้บอกว่า แต่งไม่ได้ ถ่ายดิ กล้องสุดยอดแต่แบบแตะปรับไปไม่ได้เลย มีนาฬิกา ตอนนี้เวลาวันพฤหัส ห้าโมงยี่สิบเอ็ด มีจำมีจับเวลาด้วย ไอเกณฑ์หน้าเนี่ยเลยอ๋อตาราง ช่วงนี้ไม่มีคาบนะช่วงนี้มันว่าง อันนี้ใครเนี่ย โยซิโกะ ฟิว นั่นมันเป็นมือที่อันนี้ดีมากอะไรอะ ออดก็ดังแล้วอะไร you making ได้เวลาที่เออ and you making your way from the cafe ได้เวลาที่จะไป โลหะจากโลหะไปที่ห้องเรียนได้แล้ว มันเย็นเลยนะเจ๊ อะไร you make your way เดินจากทางห้องโถง เหมือนกับนักเรียนคนอื่นๆ Spot Yoshiko pushing a cart with supply Sorry one please make way อะไรวะ ไม่ได้ get พูดอะไรเนี่ย พูดเซนแบบ คิดเหมือนจะพูดถึงคนอื่นนะ อะไรอะ <laughs> Badform เซนไป ใช่อะไรแอมดู จากการทำตามคำขอของอะไรอะธนากะครูธนากะ ฟอกฉันเดินอะไรอะฉันเดินไปที่ห้องก็ ฉันก็เดินมาเจอคุณ อ๋อมันไม่ มันเป็นเหมือนเนื้อเรื่อง อันนี้มันไม่ อันนี้คือมันไม่ได้พูดเนื้อเรื่องอะไรไม่ได้กินข้าวมาเหรอ ไอ้เดาว่าอะไรอะ Talk อะไรวะ talk โอ้มันไม่ได้เว้นอะมัน talk into doing มันเขียน talk into ต่อกัน สิบสองอะไรอะ But you like I completely forget about กัน ลืมกินข้าว You remove time for ต้องเพิ่มอะไรอะต้องให้เวลาก่อนตัวเกะ คือมันเขียนตกไปเยอะพอสมควรนะภาษาอังกฤษ ท้องน้อยอีกแล้ว พูดถึงอะไรอะข้าวเที่ยง มันไม่ได้เที่ยงนะมันเย็นนะเนี่ย มีข้าววันนี้อะไร She lick whatever was on your cheek ทำอะไรทำไมเอ่อคนแบบนั้นอะไรอะ use their finger or just tell the other person อาจจะแค่นิ้วหรือว่า ชี้บอก เหมือนเป็นเนื้อเรื่องอย่างหนึ่งอะ ว่า ผมชอบเกมนี้ที่มันทำลักษณะแบบ เป็นเหมือนมุมมองสามมิติ แต่เป็นลักษณะของแนว อาร์ พี จี ที่เล่นเหมือนเกมพวกเกม อาร์ พี จี ทั่วไปอะตอนนี้ก็มีคนหนึ่ง นี่ใครเนี่ย คงนักเรียน อันนี้ไม่ได้พูดอะไรมาก เรียวอาหารใช่ไหม สั่งอะไรกินได้ปะ ซื้อนะมั้ง มีอยู่แปดร้อยห้าสิบโหอาหารแพงมาก cancel ครับไม่กินไม่ไหว เป็น map แนวอนิเมะที่ผมคือปกติบอกไม่ support เลย map แนวอนิเมะเนาะ ผมว่าแบบนี้น่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรให้ทำด้วยส่วนหนึ่งไม่น่าจะเป็นแค่ roleplay อย่างเดียว ฉันดีใจมากเลยที่เออ โรงเรียนเราลิฟต์มา ในสุดฉันก็เออ ใช้เวลาน้อยลงขึ้นทุกวัน คือสะดวกขึ้นว่างั้น ใช้ได้ไหม อะไรลิฟต์ได้ ลิฟต์กลางลง คือตอนนี้ไม่มีคาบเรียนไงทำอะไรก็ได้ มา ไปชั้นสามเอาชั้นสามปิด เราไปได้ชั้นสองดิ เอาไปชั้นสองแล้ว ทำไมชั้นสามถึงปิด เราจะไปดูว่าชั้นสามนั้นมีอะไรเอ่ย มา ตอนนี้เป็นห้องเรียนใช่ไหม แล้วก็โอ้โห ผมมุมตรงนี้เป็น bird's eye อ่ะอ๋อตอนชอตรงนี้อันนี้ใครเนี่ย นักเรียน จะน่าจะกินคุกกี้เยอะเกินไป เออ <laughs> คุกกินคุกกี้เยอะเกินไป จริงๆเวลานี้ไม่ควรกลับบ้านนะไม่ใช่ควรเดินมาโรงเรียนแต่ว่า ก็ช่างเถอะ อันนี้น่าเป็นห้องครัวห้องทำอาหารไม่ใช่ห้องครัว นี่ใครเนี่ยครูใช่ไหม เหรอ Make sure you don't make too อย่าสร้างปัญหาเยอะอะถ้าเธอทำเธอต้องล้างหรือเธอต้องทำสะอาดด้วยตัวเธอเอง รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเย็นนะมันไม่มีอะไรให้ทำเลย เราต้องรอช่วงคาบเรียนนะวะ คือช่วงนี้มันแบบมันมีแต่ เอ็น พี ซี ที่มานั่ง นั่งรอในนี้ต้องกลับบ้านก่อน ผมว่าเกมนี้นี่น่าจะเน้นที่ เอ็น พี ซี นะไม่น่าจะเน้นที่ roleplay เท่าไหร่ ถ้าใครที่จะหวัง roleplay เกมนี้ผมว่าต้องคิดสักหน่อย นี่ไงนี่ นี่น่าจะเป็นห้องประชาสัมพันธ์ อันนี้ออกเกอร์ ผมกลับบ้านได้ไหมผมไม่ได้เจอเกมนี้ไปบ้านหรอ อพาร์ตเมนต์ไปที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย ผมดูแล้วดูแล้วดูรูปภาพ อ๋อมันขึ้นลิฟต์ เดี๋ยวนี่นี่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมนี่ห้องเก็บรองเท้า โอ้โหโคตรโล่งเลย โล่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือผมเล่นผมได้เล่นเยอะเลยผมเล่นนิดเดียวโหดูของข้างนอกมีวิวด้วย มันไม่ค่อยมีอะไรของในบ้านแต่งบ้านได้ปะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้อ๋อนี่แต่งเป็นห้องๆเลย อันนี้แต่งเป็น protecture เฟอร์นิเจอร์นี่ใช่ไหม เฟอร์นิเจอร์ก็แพงนะ ตังค์ไม่พอซื้อหรอก อะไรเนี่ยวิจากของร้านไอเดีย ร้านนีฮอน ร้านโมเดิร์น ทำไมต้องแยกร้านด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจ มันเหมือนแยกหมดแต่ไม่ใช่อ่ะ เออ เดี๋ยวดูข้างนอกดีว่ามีอะไรทำบ้าง ไปโอ้ไปเยี่ยมบ้านอื่นได้ ไปทางเข้าครับ จะดูข้างนอกสักหน่อย เออผมชอบ จี ยู ไอ เกมนี้นะ จี ยู ไอ เกมนี้มันแบบ ดูเพลินๆดี อ่า อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็นไหนไปไหนวะ ข้อเสียของการทำของเกมนี้คือมุมมองกล้องมันเป็นอย่างนี้ไง วิธีเดียวที่ผมจะมองแล้วเห็นชัดก็คือมองผ่านตรง ไอ้แผนที่เนี่ย อ๋ออันนี้ต้อง travel ใช่ไหม คุณอยู่ที่โตเกียวเดี๋ยวโหเมืองใหญ่มาก มันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะ มีสักไป Sakura high อพาร์ตเมนต์อันนี้อะไรเนี่ยอาอากิฮาบาระอากิฮาบาระ ผมขอโทษที่ผมอ่านมันทีอ่านผมมั่ว มีไป Sakura high อากิฮาบาระ ผมไปอากิฮาบาระไม่ได้หรอ เหมือนจะไปอากิฮาบาระไม่ได้อะทำไมอะ อันนี้อพาร์ตเมนต์เราอยู่นี่อันนี้ Sakura High ไป Sakura High ได้ เออจริงไงคือคือมันทำเหมือนแบบเรานั่งไปสักคือแบบตอนโหลดมันเออมันมีสมความสมเหตุสมผลดี อันนี้เอานั่งรถไฟใต้ดินมามีคนแต่งตัวอยู่ ผมว่ามันที่ยังไม่เยอะอันนี้เลยเนี่ย Pretty sure this bike belong to จักรยานนี้เป็นอะไรอะเป็นของ ฮาราดะสะฮาราดะ ฮาราดะซัง <laughs> จากห้องสองหนึ่ง คุณอะไรอยู่แค่คุณคงจินตนาการได้ว่ามันเร็วขนาดไหน เมื่อขับได้รถคันนี้ มันรู้สึกเหมือนว่าถ้าจะมีอะไรทำก็อยู่ที่โรงเรียนเดียวนอกนั้นไม่มีเลยอะ นี่ก็ตกปลาอยู่เดี๋ยวผมต้องรอให้มันถึงช่วงคาบเรียนดีกว่า เพราะตอนนี้มันเพิ่งมันต้องสองทุ่มเอง <laughs> เมื่อกี้หลุด เลยต้องมาเดินเล่นใหม่เลยครับ คือตอนนี้เนี่ย ผม ตอนแรกก็กะว่าจะรอให้มันถึงคาบเลยนะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรน่าจะเป็นโอเคเดี๋ยวผมเดินเช็คไปเรื่อยๆอะไรอะ ฉันควรจะอยู่รอที่นี่ เพื่อคุยกับคุณครูเกี่ยวกับที่ฉันสอบตก ฉันไม่ได้อะไรอะ no give for ฉันไม่ได้หวังให้ให้เป็นแบบนั้น มันก็ไม่มีใครอยากสอบตกหรอกจริงไหม ต่อให้มันคิดว่าไม่ตกก็ไม่มีใครอยากให้มันตก อันนี้ใครเนี่ย ดอกไม้แน่เลย ดอกไม้นี่ อะไรสวยมาก ไม่คิดว่างั้นเหรอ อะไรพวกพวกพวกมันตอนนี้มา มันไม่ต้องพวกมันไม่ต้องการน้ำเยอะ หลังจากที่อะไรอะ next to the floor here ไม่เข้าใจเหมือนกัน next to the floor here หมายความว่าไงงอตรงนี้เหรอ อันนี้เป็นอะไรอะ บอกว่าโรงเรียนนี้กว้างนะ อันนี้ที่นั่ง อะไรอะปิด no Wi-Fi The West Gate is locked อยู่ เนี่ย seem you seem to remember this gate led to forest night area ตรงนักเรียนห้ามผ่านที่นี่มันเป็นเหมือนทางไปป่าห้ามเข้าป่า หัวแผนที่นี่มันเล็กไปบางทีดูก็ดูยาก นี่ชมรมทีครับ ผมจะพาเดินดูรอบแล้วกันผมจะไม่ค่อยโอเพเพราะว่าผมก็เพไม่ค่อยเก่ง โดยเฉพาะเกมพวกนี้ ให้ทำท้ายด้วยเหรอ อะไรเนี่ย Cup of Tea ไม่เอาออกออกไป นี่อะไรเนี่ย Bad Bot show you that tea house come เลย อ๋อนี่มันเหมือนสอนทำชาหุ่นยนต์ โดดข้ามได้ไหมเอาโดดข้ามได้ <laughs> เป็นห้องเหมือนชมรม ชมรมคนกินชา คนชงชาพูดง่ายๆ มันเป็นทีขับไง แล้วเราเดินไปแล้วก็โรงเรียนดีกว่ามีว่าดูว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเราเพนี่อันนี้อยู่ละอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไร administration น่าจะเป็นพวกแบบฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการหรือเปล่า อ๋อมีครูอยู่ด้วยสองคนนี่ I had to draw graph for the school board meet อ๋อต้อง วาดกับการ board meeting วันนี้ แต่จะเป็นคุณครูนะ ไม่ใช่นักวาดกราฟ <laughs> คุณครูนี่ก็ แต่เขาสั่งให้ทำกันก็ต้องทำงั้นอะอะไรอะอันนี้ครู หมายว่ามิโดริยะ คุณฮะ ใช่มิโดริยะที่ยังเป็นในนี่ป่ะไมโครคาเดเมียป่ะวะ เออสอบตก His last test สอบตกอีกแล้วจะก็คุยกับเขาแล้วอะเดี๋ยวนะ ใช่ข้างนอกป่ะ มันจะมีอยู่คนหนึ่งข้างนอกที่มันพูดว่าตัวเองสอบตก อันนี้พนักงานไม่ใช่ครู การทำไอทีให้โรงเรียนนี้อยู่เรื่องใหญ่นะตื่นเต้นมาก จนกระทั่งอินเทอร์เน็ตล่มไป แล้วก็อะไรอะ ได้รับร้อยสายโทรมา อันนี้ใช่อันนี้ใช่เป็นโดริยะป่ะไอที่อยู่ข้างนอกเนี่ย อ๋อเหรอผิดทาง ใช่ไหม มันไม่ได้บอกชื่ออะ น่าเป็นคนนี้แหละ อันนี้น่าเป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหม ดูจาก map อ๋ออันนี้ยงยิมผมจะไม่ไปยงยิมยงยิมไม่มีเสียงเพลงตีลิขสิทธิ์ มีห้องหนึ่งศูนย์สามห้องอ่ะห้องอาหาร ดูข้างหลังนี้มั่ง ไอ้ห้องน้ำอันนี้ใครเนี่ย ฉันกำลังรอเพื่อน ที่กำลังจะกลับมาจะได้เข้าห้องน้ำโอเค เข้าได้ไหมเอาเข้าได้กูไม่เข้า <laughs> มันไม่มีคนเข้าเยอะ อันนี้อะไรเนี่ย มีกระเป๋าวางเลยห้องน้ำชาย โอ้เดี๋ยวนะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เป็นเหมือนอ่างโอ้มีแช่อ่างด้วย ห้องน้ำไงเนี่ยห้องน้ำญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้เหรอ ปิดไป อันนี้เป็นห้องสมุด อันนี้เขียนบอกอยู่ อะไรเนี่ย ฉันอะไรรู้สึกดีความสุขมาก School has such a มีแขว่า extensive ห้องสมุดที่ใหญ่ ห้องสมุดที่ดี แล้วก็มีหนังสือการ์ตูนด้วย แต่มันก็ไม่มีอะไรในนี้ ฉันสาบานเลยพอด เนี่ยเนี่ย หนังสือนี้ดีมาก จะไม่รู้ว่าทำไม แต่ทุกคน อะไรอะทุกคนที่นี่บอกว่ามันเป็นผลงาน masterpiece มาไอ้นี่หนังสือมาได้ไหม ป้ายเขียนว่าโอซุเมะอ่าโอซุซุโอซุเมะ วิสหรือหมายถึงว่าอ๋อความคิดเห็นสอบถามความคิดเห็น This book are this week personal selection from the อ๋อเนี่ยเป็นหนังสือที่คัดเลือกจากบรรณารักษ์ คือหนังสือที่บรรณารักษ์ชื่นชอบพูดง่ายๆอารมณ์เหมือนแบบรีวิวของแล้วเห็นว่านี้ดีเอ่ยแนะนำให้ เนี่ย I had a book this notebook where I thought I was useful note in เขียนข้อความไปพี่ประโยคไปแต่ it look like I only draw กันเหมือนว่าฉันวาด doodle เหมือนวาดเป็นเส้น อันนี้วาดเหมือนเป็นตัว S นี่มันสื่อ ห้องสมุดใหญ่มาก น่าเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ ข้างๆห้องนี้เป็นห้องไงเปิดไม่ได้ ไม่ดังเฮ้ยไม่อ๋อนี่ลานจอดรถ อันนี้รถจักรยานเหมือนกัน โอ้อาจอนี่เหมือนคนจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ครูใช่ไหม นี่ไม่ครู เออโรงเรียนมีลานจอดรถด้วยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถเป็นโอ้รถใหญ่มาก รถอะไรเนี่ย ไม่อยากจะรถถัง คือเกมนี้มันผสม roleplay มากกว่าที่ผมดูไปดูมามันไม่เหมือน roleplay เหมือนอารมณ์เกมแบบ มานั่งคุย เอ บี ซี ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้ ต้องขึ้นบันไดไปมีเกียรติขึ้นลิฟต์ ชั้นสามมันไม่ให้เข้านะ เอาเอาแอบขึ้นหลังคาได้ นี่ไงคุณครู ฉันจะบอกว่า เธอไม่ควรขึ้นมาหลังคานี้ แต่เออ Who am I to tell แต่ว่าฉันพูดกับใครเนี่ย <laughs> คือนักเรียนห้ามขึ้นใช่ไหมก็ไม่รู้ขึ้นได้วะ อันนี้อะไร จากตรงนี้ฉันมองเห็นอะไร T line and light เห็นอะไรว่าสายรถไฟโตเกียวแถวตรงนี้เลย เป็นวิวที่ดีมาก โหงั้น งั้นก็มีเด็กคนอื่นอยู่ตรงนี้นะ นี่คือจุดที่ดีที่สุดของโรงเรียนเลยเวลาฉันกินข้าว แล้วคนมาทำอะไรที่นี่ อันนี้นั่งกับแฟนเนาะ จะนอนอะไรอะ overslept นอนหลับไปแล้วก็ไม่ได้ กินข้าวด้วย แฮสเมกนัส แล้วฉันก็ซื้อข้าวกล่องมาจากโรงอาหารเราสรุปได้กินข้าวไหม ผมมันจะกว้างแต่ก็ไม่กว้างนะ เออคุณครูมันมีนักเรียนตั้งสองคนอยู่ตรงนี้ อันนี้ใครเนี่ย นักเรียนเหมือนกัน การทำงานดีไซน์ห้องสองศูนย์หก อันนี้ห้องสองศูนย์สี่นี่ห้องเหมือนกันห้องครัวนี่ผมมาแล้ว มีอะไรที่ยังไม่มามั่ง เข้าได้ไหม ผมไม่ค่อยชอบกล้องมุมกล้องตรงเนี้ยมันจะดูงง เอาเปิดไม่ได้มันเป็น ห้องประธานนักเรียนแต่เข้าไม่ได้ เดี๋ยวดูแมปดิ เนี่ยเป็นห้องของผู้ประธานนักเรียนแต่เข้าไม่ได้ มีคนอยู่ในห้องสองศูนย์ห้านะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ เอ็น พี ซี แน่นอนน่าเป็นคนจริง โอ้เป็นห้องสมุดดนตรีใช่ไหม โอ้นี่ไงมีคนจริงด้วย ตู้ปลา เป็นเต่า แต่เดี๋ยวเพลงทำไมเพลงไม่ไม่ออกก่อน ออกด่วนเลยเพลงเพลงนี่ก็สิทธิ์ ทำเออมีที่ทำชาเกือบทุกที่เลยเหรอ ออกก่อนเดี๋ยวแม่งเพลงลิขสิทธิ์ ก็นี่เนี่ยห้องสองศูนย์สาม เป็นห้องวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม มีแบบมีตารางธาตุด้วย เกลียดตารางธาตุชิบหาย อันนี้อันนี้นักเรียน นี่พูดถึงสารเคมี อืม มีที่ไหนเที่ยวมั่งอีกวะเนี่ย รอประธานนักเรียนห้องประธานนักเรียนของเขาไม่ได้อะ จะเป็นยังไงถึงทำยังไงถึงเป็นประธานนักเรียนได้วะ อันนี้ห้องครูอันนี้ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเข้า คือโอเพช่วงนี้มันมาไม่ถูกมันเป็นช่วงวันอาทิตย์มันไม่มีใครให้โนเพโรงเรียนกัน ตรงนี้พลาดอะไรไปมั่ง ดูซิไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยนี่มันตารางเรียน รูปแมป ห้องสองศูนย์สองเป็นห้องอะไรเอ่ย คือโรงเรียนมีมีแค่เดินแค่สองที่นะก็คือเป็นพวกโรงเรียนกับไอ้อพาร์ตเมนต์งานเองยังไม่ค่อยมีที่เยอะ อันนี้ห้องเรียนอะไรเนี่ยห้องปกติแน่เลย แต่ไปขึ้นเหนือบ้าง ขึ้นเหนือมีอะไรเพิ่มเติมไหม ห้องสองศูนย์แปด อันนี้มีเวลาบอกด้วย ห้องสองศูนย์แปดอ่ะเปิดไปดิเปิดไม่ได้เอาล็อก อันนี้เหมือนมีส่องกระจกดูได้ด้วยเนาะ นี่ใครเนี่ยนักเรียน จะไม่มีคาบเรียนอะไรตอนนี้จะก็ยืนอยู่ตรงนี้เฉย ผมว่า roleplay เนี่ยน่าจะเหมาะคนที่เป็นแบบ สาย roleplay ญี่ปุ่นนะแต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมุมกล้องมันค่อนข้างที่จะแย่ แต่อารมณ์การเล่นเกมนี้ก็จะคล้ายกับพวก เกม อาร์ พี จี ในโทรศัพท์ หรืองบแบบเกมญี่ปุ่นจริงกัน ผมว่าผมคงไม่น่าจะได้ roleplay เกมนี้ผม roleplay ไม่ค่อยเก่งไอ้พวกแบบ roleplay โรงเรียนอ่ะอันนี้โรงอาหารใช่ไหมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครที่อยากมาเล่นเนี่ย แบบชื่อ Sakura high เนาะ เปิดฟรีมาได้สัก ประมาณเดือนสองเดือนนะมั้งเอ้ยเกินนะแหละไม่ได้แค่นั้นอะ สำหรับใครที่ คิดว่าแบบนี้ จี ยู ไอ ดีอะ เอามาเทียบกับแบบอื่นเดี๋ยวผมว่าแบบนี้ จี ยู ไอ ก็โอเคเนาะใช้ได้ ค่อนข้างชอบพอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ